อุ้ย นี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ถามก่อน
เต็มแรงเลย
ฮะ
หมดเท่าไหร่
เต็มแรงเลย
แรงแรงเลย
ไฟ โอ้โห เฮ้ย กว่านี้อีก โอ้โห
ไม่จบแต่เก่งไม่ได้
<laughs> เป็นไงพี่ เป็นไง
เอาบ้างแน่
ยังยิ้มได้อยู่
สบายครับ
สบายเลย โอ้โห
มันลื่นเว้ย
ได้ ได้
อืม
เอาบ้างดิ
<laughs> โอเค
ได้อยู่ ได้อยู่
โอเค ไฟต์ยกที่ 1 ครับผม 3 วินาที
โอ้ มีอย่างนี้ด้วยเหรอ ไม่ใช่ตี
เตะมืออีกเหรอ โอ้ ตายหาแล้วมือกู เอามือเดียวเลย ตัดคนกัน
อ้าว อุ้ยอ่ะ อุ้ยอ่ะ ระวัง ระวังตกไปฝั่งนั้นนะครับ ระวังลื่น ระวังลื่น
รู้นะ ทางเมืองคุณนะ
เฮ้ย รู้ด้วย
ก็อาจารย์สอนมา
เออ
เดี๋ยว เออ รู้ อาจารย์เดียวกัน รู้ มีฮุกซ้าย
แต่มึงจำไม่ได้นะ
เออ ไม่เอา
จำ
เรียกหยุดก่อนดิ
ฮะ
หยุดวิดีโอก่อนดิ
เซ็นครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอากี่เปอร์เซ็นต์ 30% หรือเปล่า
พอดี พอดี ไม่ต้อง
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ ถามก่อน โอ้โห ถามไม่ตอบ สงสัยว่า 100% แน่เลย
ฮะ
โอเค ไฟต์ โอ้โห
ไม่ร้อน
โอเค
ไป เออ สวย
เฮ้ย มึงจะลุกได้ไหม
เดี๋ยว ลุกอะไร
ลุกนะ โดนเลย
100% นะเนี่ย 100% ป่ะ ไม่ถึง 50% เนาะ นี่ฝึกกันเล่นๆ นะครับ อุ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 เกือบแล้วพี่ เกือบเล่นศอกกลับ